ปาล์มเพื่อนรัก ฉันเพิ่งได้งานที่นี่อ่ะ ฉันยังหาที่พักไม่ได้เลย ฉันขอย้ายไปอยู่บ้านแกก่อนได้ไหม
บ้านฉันมีห้องว่างห้องหนึ่งก็จริงนะ แต่ว่าฉันก็อยู่กับแฟนฉันอะ
ไม่เป็นไร ฉันไม่ถือ ถ้าฉันหาที่พักได้แล้วเนี่ย ฉันจะรีบย้ายออกไปเลย นะปาล์มนะ
เออ
นะ
ก็ได้ก็ได้
อ้าวกลับมาแล้วเหรอปาล์ม
เออนี่พี่ป๊อปนะแฟนฉัน ส่วนนี่ฮันนี่เพื่อนหนูเองค่ะ
อ๋อสวัสดีครับ
เอองั้นไปเดี๋ยวฉันพาไปดูห้องนะว่าชอบหรือเปล่า เข้ามาสิ
คืนนี้กินอะไรดี
คืนนี้เหรออยากกินหมูกระทะแล้วก็
เออ พอดี ฉันลืมเอาครีมมา ขอยืมหน่อยนะ แล้วก็เสื้อนี้ด้วย สวยดีอะ สร้อยด้วยนะ
เออคือว่า
ขอบคุณมากปาล์ม
ก็ได้
แบบนี้ก็ได้เหรอ
ไม่รู้อะ
พี่ป๊อป กลับมาแล้วเหรอคะ หิวข้าวไหม กินข้าวด้วยกันไหม
อ๋อวันนี้ปาล์มไม่กลับมากินข้าวที่บ้านนะปาล์มทำโอทีเนี่ย
อ๋อ หนูรู้ค่ะ หนูตั้งใจทำให้พี่เลยนะ ปาล์มทำอาหารไม่เป็น พี่คงเบื่ออาหารกล่องแย่เลยใช่ไหม เดี๋ยวหนูไปเอาให้นะคะ
อ๋ออันนี้ไม่ต้อง พี่ไม่กิน และอีกอย่างพี่ชอบกินข้าวกล่องมากกว่า ช่วงนี้ ปาล์มเป็นไรป่ะเนี่ย ดูหงุดหงิดบ่อยๆนะ
หนูไปขอสร้อยคืนจากฮันนี่มา แต่ฮันนี่บอกว่ามันขาดเขาก็เลยเอาทิ้งไปแล้ว
ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวพี่ซื้อให้ใหม่
เมื่อไหร่ฮันนี่จะได้ที่พักใหม่แล้วก็ย้ายออกไปสักทีเนาะ
ฮันนี่เขาเป็นเพื่อนสนิทของปาล์มไม่ใช่หรอ ไม่เป็นไรหรอกนะช่วยๆกันนะ
สนิทที่ไหนล่ะ เขาก็พูดไปเพราะว่ายังหาที่พักไม่ได้ก็เท่านั้นนะ
โอเค พี่เข้าใจละ ปาล์มไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวพี่จัดการเอง ไม่งุนงิดแล้วนะ
ค่ะ
ฮันนี่ เธอมาอยู่ที่บ้านหลังนี้20 วันแล้วนะ แถมใช้ครีมบำรุงของปาล์มไปอีก1กระปุก ลิปสติก1แท่ง แป้งพับ1ตลับ แล้วก็แถมยังทำสร้อยของปาล์มขาดด้วยนะ คิดรวมๆกับค่าเช่าแล้วเนี่ย ก็ตกอยู่ที่ 15,500 บาท ส่วนค่ากินค่าน้ำค่าไฟ ฉันไม่คิดแล้วกัน เพราะว่าเธอเป็นเพื่อนปาล์ม
หนูก็แค่มาขออยู่ชั่วคราว ของใช้ของปาล์มหนูก็แค่มาลองใช้เฉยๆทำไมพี่ต้องคิดละเอียดขนาดนี้ด้วยเนี่ย
ต้องคิดสิ ทุกอย่างก็มีค่าใช้จ่ายทั้งนั้นแหละ แล้วหลังจากวันนี้ถ้ามีค่าใช้จ่ายอะไรที่เกิดขึ้นจากห้องหลังนี้ รบกวนช่วยจ่ายเป็นรายวันด้วยนะ
ทำไมพี่ขี้งกขนาดนี้เนี่ย
หยุด ถ้าไม่จ่าย ก็ย้ายออกไป พร้อมเพย์
หลบไปจะไปทำงาน
คนอะไร กินเสาไฟฟ้าเป็นอาหารเลยไง ฮะ
นี่พวกแกเป็นใครเนี่ย มาอยู่ในห้องฉันได้ยังไง
อ๋อ คนพวกนี้เป็นพนักงานที่บริษัทฉันเองอ่ะ ฉันอยากให้ work from home อ่ะ มีปัญหาอะไรปะ
ทำงานก็ไปทำที่ออฟฟิศสิมานี่ทำไม บอกให้พวกเขาออกไปจากห้องฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ
ห้องเธอเหรอนี่ นี่มันห้องฉันหรือเปล่า
แล้วแบบนี้ฉันจะไปพักที่ไหน
ที่ไหนเหรอ ใต้เตียงดีไหม ยังไม่มีใครจองเลยนะ ใช่ไหมพวกเรา
ฮะ
อ๋อแล้วก็ฉันเพิ่งเห็นนะว่าเธอทำผ้าปูที่นอนฉันเปื้อนด้วย เดี๋ยวฉันขอคิดค่าเสียหายนะ แล้วก็ขอคิดค่าน้ำค่าไฟเพิ่มด้วย ช่วงนี้ค่าน้ำค่าไฟแพงมากเลย เดี๋ยวขอคำนวณแป๊บหนึ่งนะ ค่าน้ำ ทั้งหมดก็ เอาทุกคนเลิกงานได้ วันนี้ไปฉลองได้ห้องใหม่กัน